โอ้สวัสดีครับผมเซียนขาครับ
ครับสวัสดีครับคนมีโชคและ FC ทุกท่านครับผู้มีบารมีบุญครับ
<laughs> มาเฮ็ดหยังอยู่ครับนี่แรง
โอ้ยเบิ่งไอ้สร้างเขา ให้เขามาเทพื้นรอบบ้านแล้วก็ให้เขาต่อข้างบ้านออกมาอีกเครื่องงูเครื่องหมามันได้มีสถานที่พักผ่อน
ๆอืม
ต่อให้หมานะครับต้นต่อให้คน
ครับ
มาให้หมามันได้ มันอากาศร้อนก็เลยต่อข้างบ้านมาให้มันได้นอนเย็นๆสิพัดลมเนี่ยนะคลายให้มัน
ครับ โอ้ยรถ
มีจังซี่แหละชีวิตผมก็เฮ็ดแต่บุญกับหมูกับหมานี่แหละมื้อเช้านี่ก็คือมาอยู่บ่ตกฝนก็ได้
เดี๋ยวนะครับแบบ ฝนเอาทั้งพุ่นมาตกบ่ครับ
บ่ครับมีแต่ตกแต่แดดแหละครับฮ้อนวือๆแดดนี่ทั้งวัน
อืม โอ้อยู่นี่
ตกแต่แดด
ตกมื้อเช้านี่ครับผมหลังจากเมื่อวานนี่โอ้ยฮ้อนเอาคักมื้อนี้ตกแล้ว
เนี่ยอยู่เนี่ยคันแม่นผมเว้าเป็นนะผมไว้ถ่ายรูปให้เจ้าเบิ่งอยู่แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย
ตกพอดินซุ่ม อืม แต่ว่าเมื่อวานผมไป
แต่ฝนก็ยังตกบ่ทั่วฟ้า
เมื่อวานนี่ไปทางชัยภูมิ
เอาคือบ่โทรหาผม
ให้หน้าให้หน้าเข้าเจ้าเขียวเขียวไหมครับ ส่ง
เอาคือบ่โทรหาผมมากินข้าวนำผมอยู่บ้านผมบ้านสวนบ้านหยังเลยตัวผมก็อยู่ชัยภูมิตัว
พระอาจารย์ใครไปธุระครับ มันก็เลย
อ๋อ
อ่า
คัน
บ่ได้ไปทางไหน
มีโอกาสมาก็มาเที่ยวบ้านผมเด้อ
ครับผม
ไม่อยากกลับบ้านนี้มาเห็นบ้านผมบรรยากาศดีดิไม่อยากกลับบ้านเลยดิ
<laughs> บรรยากาศบ้านสวนบ่ครับ
ครับครับหาผู้สาวหาจะคน
<laughs> โอ้บ่ไหวดอกครับ
อันตรายอันตราย
<laughs> ครับ
ว่าโน้มวนกันไปนะ
ครับผม <coughs> ผมว่ามันทั้งชัยภูมิไหมครับฝนดีไหม
บ่ครับบ่ครับ แต่ฝนก็ยังตกบ่ทั่วฟ้า เจ้าคิดเบิ่งเอาบารมีคนกับบ่เท่ากันเด้อนะโชค
บ่ โอ้ยนี่มันเป็นเรื่องปกติอีหลีเนาะครับเนาะ
ครับแต่คืมมาเมื่อเช้าผมมาผมจะได้เย็นเป็นมาไงนะฝนตกผมนี่ว่าโอ้นี่แหละเป็นสัจธรรมของแท้เลยครับ
เห็นหญ้าข้างทางโอ้ยหลายหลายเขาเจ้าเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุ่งให้งัวให้ควายกันโอ้ยสันดอกบ่ได้แบก
เจ้ โอ้ยเราเลี้ยงหญ้าป้องคนนี่อยู่หม่องผมศาลพระภูมิผม เปิดสปริงเกอร์ใส่เขียว
เออ
ผมให้คนมาเกี่ยวไปให้ควายเด้อ
ครับ
ผมบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายผมให้เจ้ามาเกี่ยวเอาผมก็เปิดน้ำใส่ให้สูบน้ำคลองใส่ให้มันก็เขียวงามหญ้าป้องคนเขาว่ามันกินดีผมก็ให้ทานเขาไป
เออ แม่นครับ สะอ่อนครับสะอ่อนหญ้าหลายคัก
พอผมกินบ่เป็นได้ผมกินบ่เป็นได้หญ้าเนาะแม่นบ่ผมกินบ่เป็นผมก็ต้องให้คนอื่นไปเขามีควายเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ <laughs>
เอาว่ามวนกันไปว่ามวนกันไป
ครับผม เอามื้อนี้นี่คือมาตามนัดดิครับนี่เพราะอาจารย์บอกว่าอีก2 วัน
ครับมัด อีก2 วัน
สำหรับแนวทางเลข 3 ตัว
ปกตินี่ ผมปล่อยให้ FC ในไลน์คนมีไลน์เขาจะได้ตั้งแต่เย็นวันที่7นะ
เมื่อวานนี้เนาะครับ
พอปู่มาย้ำแน่นอนแล้ว
ครับ
แต่แนวทางสำหรับ ในช่องเรานี่รู้ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะก็วันที่8เพิ่นถึงให้ปล่อย
ครับ บัดนี้
แต่ว่าผม
ครับ
มีความมั่นใจคือเขาเด้อนะโชคงวดที่แล้วผมก็บอกสินะ
ครับ
เพราะว่าผมอธิษฐานจิตไว้เลยผมบอกก่อนเข้าพรรษาให้แตกทุกงวดนะปู่
ครับ
ถ้าไม่งั้นเราคุยกันไม่ได้นะผมบอก
<laughs>
<laughs> งวดที่แล้วก็รวยเป็นหลายคนแล้วนะผมก็เกือบโดนรางวัลที่หนึ่งแล้วผมจะบอกให้
ครับ คือว่าลอตเตอรี่19เซียนขานี่อะไร
ถ้ามีไลน์ผมส่งให้ดูเลย 30 ใบครับ
30กว่าใบ
ของผมเป็น842 824 019เยอะเลย
ครับ
สุยเอาแค่สุยก็พอบุญยังไม่ถึง
ครับสุยๆเนาะ
ครับภาวนาอีกสัก3 เดือนก็คงจะได้แล้วล่ะ
ครับ
วันที่หนึ่ง
แต่ว่าปู่ก็ให้บางๆแน่จักหน่อยเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าผู้เอาเป็นก็ถือคือเก่า
ครับเป็นไห้บางแมนครับ
ผู้เพิ่นมีบุญวาสนาเนาะ
ครับ ครับผม
บัดนี้
อันนี้ผมก็ย้ำตลอดที่ว่าแล้วแต่บุญบารมี
<coughs> บัดนี้ก่อนหน้านั้นเลข2ตัว2ตัวล่าง ปู่ย้ำไว้แล้วล่ะแม่นบ่ครับยังย้ำที่เดิมบ่ครับ
สองตัวล่างกะเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ก็คือ6 7และก็8 7แต่ให้กลับหัวเล่นนะครับ
ครับ
แค่นั้น
6อย่าลืม 9
ผมก็พูดได้แค่นั้น
นะครับ6อย่าลืมกลับหัวเป็น 9
แต่ ครับ แต่3 ตัว จะเอาตัวเลขเลยไหมหรือจะฟังความฝันหน่อยไหม
เอาเล่าตั้งแต่ความฝันเลยครับผมเสี่ยงขาครับ
อ๋อครับ คืนวันที่5เนาะปู่มาให้เลข2 ตัวเป็นบอลนะโชค
แม่นครับ
แต่เพิ่นทิ้งหวยไว้3 ตัวคือเป็นลางๆแกทิ้งไว้ผมคือ951นะครับทิ้งไว้เป็นลางๆคือ951นะครับ
ครับ
แกบอกว่า2 ตัวปู่แน่ใจแล้ว แต่ว่า3 ตัวแขวนไว้กับป้ายทะเบียนผมเนี่ยเป็นลางๆแกบอกว่ายังไม่แน่ใจ ให้กลับไปดูอีกสักครั้งก่อน
ครับ
พอแกกลับไปปั๊บ เมื่อคืนวันที่7แกก็เลยมาบอกว่า แม่นแล้วล่ะมันนิ่งแล้ว
ดิ่งแล้ว
นิ่งแล้วบ่ไปแล้วที่แรกมันเบิ่งน่ะมันเป็น951
ครับ
แต่ย้อนกลับไปดูอีกครั้ง มันไม่วิ่งแล้วมันอยู่ที่เดิม
ครับ
มันเป็น695ครับ
หืม
เป็นปริศนาไหมครับ ฟังดีๆนะครับ695แล้วให้นั่งพิจารณาดีๆนะครับ
ครับ
มันเป็นเลขคู่แฝดนะครับตัวนี้ เลขพี่เลขน้องนะครับผมนั่งพิจารณาผมอ่านออกทันทีเลยว่าปู่ให้อย่างนี้ผมถูกแน่นอน
ตอนแรกปู่เอามาแขวนไว้ให้คือ951เนาะ
นี่นะจ๊ะ ครับ
ครับบาด
มันล้างครับแกบอกมันล้างแกว่าเลขหนึ่งนี่มันอาจจะเป็นเก้าคือเก้าแหละแต่ว่ามันล้างครับมันเลยกลายเป็นเลขหนึ่งแล้วมันบ่หยุดกับทีมันวิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมันบ่หยุดนะครับ
ล่างๆ ครับ
แต่ว่าเลข6นี่951นี่9มันนิ่งแต่ว่าเลขตัวกลางมันบ่นิ่งขานี่นิ่งแต่ว่าตัวกลางมันบ่นิ่ง บัดนี้พอกลับไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งมันนิ่งมันเลยกลายเป็น9ไป695ครับแกบอกเลยว่านิ่งแล้ว
695
ครับ695พิจารณาให้ดี
ครับ
แกว่าปู่เพิ่นเขียนให้จังซี่อ่ะเพิ่นบังเฮาเพิ่นให้เฮาสลับหัวก็ได้
ครับ
มันจะเป็น665หรือเป็น995จังซี่ก็ได้หรือ69จังซี่ก็ได้นะครับความหมายของผมนะ
ครับ
กระโชกฟังให้ดีได้ครับพูดของผมผมพิจารณามาแล้วด้วยผมบอกเป็นในๆเลยเข้าใจว่าเนี่ย
ครับ
<laughs> ผมพิจารณามาให้แล้ว อาจจะเป็น665หรือจะเป็น995หรือจะเป็น69ประมาณนี้เด้อ
ครับ
ดูดีๆนะครับ เพราะท่านให้ตัวเดียวนะครับตัวแรกมันไม่ชัด
ครับ
แต่ผมก็แปะไว้มั่งของแกน่ะ
อืม
ทุกอย่างมันไม่แน่นอน เพราะแกให้มานี่แกบอกว่า ให้ผมครั้งแรกนี่กินไว้ ตั้งที่ฝากไว้กับเลขล่างสองตัวเนาะน่าโชคจำเลยเนาะ
ครับ
ที่ว่าผมว่าเป็นลางๆเนี่ยท่านเลยไม่อยากให้ปล่อยกลัวเสียเงินเสียทองกัน
ครับ
แต่ท่านก็เลยบอกว่าไปกลับไปมาดูอีกครั้งหนึ่งแล้วมันหยุดแล้วมันนิ่งแล้ว
ครับ
แกบอกว่าฟันธงตัวนี้เลย เอาเลยลูกแกบอกงี้นะ
695
695ครับตัวเดียวเลย
อาจจะเป็น665หรืออาจจะเป็น 995
แล้วแต่พิจารณาครับ
หรือครับผมหรืออาจถ้าสองตัวอาจจะเป็น
69
95 65หรือว่า69ก็เป็นไปได้คือกัน
9 ครับแล้วแต่ FC ครับผมไม่บอกเยอะเดี๋ยวมันจะเยอะแยะ
และ ครับแล้วแต่สิจับเนาะ
ให้ไปพิจารณากันเอาครับ
ที่จริง
แต่ว่า ปู่บอกว่าออกอยู่ในชุดของปู่แน่นอน
ครับ
เพราะทุกครั้งแกให้หัวแกก็ย้ำให้ผมว่าอยู่ในนี้แน่นอนเอาให้เป็น
ครับ
อย่าไปพูดมากเพราะคนเราสร้างบารมีมาไม่เหมือนกัน มาโชคเข้าใจบ่งวดที่แล้วผมก็ย้ำบ้านเลขที่ผม
ครับผม
แต่ทุกคนจะไปฟันธงโฟกัสที่เลข6ตัว
ครับ
แล้วงวดนี้ผมก็ไม่พูดเยอะให้พิจารณาว่าปู่เขาให้แล้ว เขาออกจากศีลมาเขาก็ไปดูอีกเขาย้ำเขาไปดูให้อันนี้มันเป็นความเสียส่วนบุคคลนะครับเดี๋ยวหาเสียผมเว่าหลาย
ครับ อืม
แต่ว่าผมได้ตัวเลขมาทุกครั้งก็มีแต่ภูมิผมให้นะครับ
ครับที่จริงงวดที่ผ่านมาถ้าโฟกัสที่แรก6ตัว295เนาะเฮาปินหัวมัน95มันก็เป็น65เด้ครับเส้นขา
ผมก็อยาก
มันก็เข้า 2 ตัวล่างคือเก่าดิ
<laughs> เหลือด้วยครับ ครับผม
ครับ เพราะว่าเส้นขาสิย้ำตลอดว่า
19 ก็ได้ด้วยครับ ครับ
เลขฝันเส้นขาเนี่ย9กับ6เนี่ยอย่าลืมเด้อมันสลับกันได้
เป็น แมนครับแมนครับ
ครับ
และงวดที่แล้วผมก็ย้ำบ้านเลขที่ตลอดเด้มาโชค
ครับ
ผมไม่กล้าพูดตรงๆไงเข้าใจป่ะ
ครับ
แล้วเขามาให้ผมส่งน้ำ9คนอีกวันหลังเขาก็มา1 คนก็เป็น 91แล้ว
เนาะ มาโอ้ยมาให้ส่งน้ำเก้าคนให้ว่าเก้านี่มาเลยเมื่อคืนที่สองมาอีกหนึ่งคน <laughs>
ครับแล้วมันจะเป็นอะไรล่ะมันก็เป็น19ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วเขาฟรีไว้ก็0ใส่ก็ถูกแล้ว3ตัว
อืม
แล้วงวดนี้ผมก็มีความมั่นใจเหมือนเดิมว่า
ครับ
หวยชุดของปู่นี่ ฟังผมให้ดีแล้วไปนั่งพิจารณาให้ดี
ครับ
ไม่ต้องไปตีความหมายหรอกอยู่ในนั้นแหละเลขผม ตัวเดียวนี่แหละถูกแน่นอนเลข
ครับ 695
ผม695ครับ
ครับ
แต่อย่าลืมทุกครั้งที่ผมมีเลข6ผมเข้ามานี่ เลขจะเป็นยังไงคิดเอาเอง
ครับ
ทำเพิ่นปู่เพิ่นให้เลข6มาเนี่ยเขาต้องเบิ่งว่า เพิ่นให้มาทุกงวดนี่มันสิกลับหัวเด้ครับเลข6
อืม
ขันมันบ่กลับหัวลงปั๊บมันอาจจะกลับหัวขึ้นเป็น99ก็ได้หรือสิกลับลงเป็น
ครับ
66ก็ได้หรือสิกลับ หรือสิบ่กลับหรือสิเป็น69สิก็ได้ประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่เราก็บอกว่าแม่นแล้วลูกระวางสิเด้นะโชค
อืมแม่นแล้ว แน่แน่นอนแล้วล่ะ
ครับเพราะว่าเราไป เบิ่งที่แรกเราเห็น5 951นี่ก็เขียนไว้นะครับอาจจะผู้มัก
ครับหาเทื่อมีผู้มักเนาะ
951 นี่ เราบอกเราเขียนถิ่มไว้ผมครั้งแรกเลยเด้อนะ
ครับ
แล้วเรากลับไปรอบสองแล้วค่อยมาบอก695ด้วยครับ
ครับ
ที่ผมบอกว่าเลขแล้วถิ่มไว้น่ะคือ ผมบอกว่าหลักเก้ามันออกสูงแล้วบอกว่าเลขงวดนี้มันออกสูงคนเขาจะมองข้ามเพราะว่ามันมาต่ำตลอดแล้ว
ครับ
งวดนี้มันจะออกสูงแล้วบอกจะออกสูง
เลขงวดนี้ออกสูง
ผมก็เลย ครับออกสูงแล้วบอกหลักเก้า
ครับ
ที่แรกเราเขียนให้ผมก็คือ
ครับ
951เรากลับไปดูอีกครั้งแล้วแกเลยมาบอกว่ามันไม่ใช่ลูกมันเป็นตัวนี้มันเป็น695 แล้วเราก็ไปเลยได้ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ย่างเข้าไปในศาลพระภูมิผมนี่แหละ
อืม
แบบนี้ผมก็เลยว่า
อ้าว
ผมก็เลยตื่นขึ้นมาผมเลยว่าผมนั่งพิจารณาดูเอ๊ะ มันก็น่าเป็นไปได้ทั้งสองอย่างคือว่ามันสามารถกลับหัวได้ความหมายของผมนะ
ครับ แม่นครับแม่น
ผมก็เลยไม่คัดแยกออกไปมันก็เลยเป็นเลขสามกลุ่มแต่ผมไม่พูดนะว่าเลขสามกลุ่มตัวไหนให้ FC ไปพิจารณา
ครับ ให้จับเอาโลดเนาะบุญ
แต่ผมมีความมั่นใจว่าครับผมแต่ผมมีความมั่นใจว่า
เพิ่นเนาะ
หวยผมปล่อยไปทุกครั้งเนี่ย มันเป็นเลขภูมิให้ทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้คำนวณเองและผมไม่ได้มโนเอง
ครับ
แต่ก็เข้าทุกงวดนะครับผมบอกได้เลยว่าเข้าทุกงวด งวดนี้ผมก็มีคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์อีกคือเก่าหน้า
ครับผม
<laughs> ผมว่าถูกแน่นอน
ครับ
ผมมีความมั่นใจคือเก่า ผมให้เขาสร้างมาต่อบ้านต่ออย่างอยู่อย่างนี้เด็กไรหินเสีย
ครับ
ผมเทพื้นรอบบ้านผมไม่ยังนะอยู่ ริมสระ ผมก็เด็กไรหินเสีย ผมก็คิดฮอดหน้าอยู่ว่างวดมัน โอ้ยเสียดายหลายขันไล่บ่มีปัญหานี่โทรศัพท์บ่มีปัญหานี่ ถึงเลขทูปครับ19จุดได้19ตัวเดียว ผมก็บอก FC ทางอีกช่องนึงก็บอกว่าเอาศูนย์ใส่สิพี่เขาฟรีไว้ให้ผมแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
เอาศูนย์ใส่เลย019เลยผมบอกนะ
ครับ
แต่ยังมาพากันได้อยู่ได้ชุละ200 300โอ้ย
<chuckles>
เพิ่นก็โทรมาถามผมผมก็ว่าผมก็ได้เพราะเหตุบุญในทาน
ครับ
ผมก็บอกขึ้นมาแหละ
ก็บุญเฮาบุญเพิ่น บุญมีส่ำนั้นเนาะเฮาก็สิ
ครับ
ได้ส่ำที่ว่าเฮาบุญเฮามีหั้นล่ะพอสิได้ครับ
ทำบุญเจ้าของเลยครับเอาเพิ่นให้ก็ได้แค่ทำบุญเจ้าของ
ครับ ครับ
เห็นบางคนได้ยินเสียงผมจ่าจ่าอยู่นี่ เว้าแวบๆอยู่นี่ บ่คิดมากเลยครับเลขออกมาแล้วเสียดายเด้บัดว่า
<laughs>
<laughs> ขอหลายขออย่างนั้นโอ้ยเสียดายตามมาสามงวดไม่เคยซื้อเลยจังซี่ก็มีครับ
เสียดายเด้ติ เห็นแล้วบ่มักตัวเลข
อย่างนี้ก็มี ครับเห็นแล้วไม่ได้เพราะบุญไม่ถึงผม
เราก็ เสียดายนำก้นคือว่าหั้นล่ะ
ครับ แต่วันนี้ฟังแล้วอย่าเสียดายเด้อครับเอาให้ได้เด้อครับเด้อ ใกล้เข้าพรรษาแล้วเด้ออาจสิบ่ได้ยินเสียงผมแล้วเด้อบ่ว่าผมตายที่ผมรักษาศีล
<chuckles> 3เดือนเท่าไหร่ครับเนาะ
ผมจะไม่ได้คุยเรื่องพวกนี้แล้ว3 เดือนครับ
ครับ3เดือนอาจจะหายไป3 เดือน
ผมมีความมั่นใจคือเก่าด้านน่ะ
ครับ
เลขผมจะบอกให้
ครับ
แล้วผมก็ฝันดีด้วยเมื่อคืนผมได้เลขตั้งวันเลย
อืม
ผมมาเสี่ยงนะ
เอ้า
ผมมาเข่า
เสี่ยงแล้วพร้อมบ่ครับเดี๋ยวนี้
ผมเสี่ยงเลย
บุ๋ย
แล้วผมก็ซื้อมาด้วยแล้วทั้ง67ทั้ง87 ทั้งเนี่ยชุดนี้แหละผมได้มาแล้ว
ครับ ครับ
เกือบร้อยแล้วผมบอกตรงผมได้มาเกือบร้อยแล้วผมบอกตรง
ครับ
ผมเป็นคนซื้อหวยเยอะซื้อลอตเตอรี่เยอะ
เสี่ยงเราเพียงใดครับผมเสี่ยงขาครับ
ผมบอก ฝันดีครับผมบอกได้เลยผมไม่ต้องเล่าความฝันให้ฟังหรอกผมบอกว่าเอาเลย
อ๋อเอาเลยเนาะฝันดีเนาะ
เอาเลยเอาเลยฝันดี
เสี่ยงเนี่ยฝันดีแล้วล่ะ
ครับถือว่า ผมฝันแบบว่าคือจังหวัดที่แล้วนะครับผมบอกตรง
<laughs> ครับ
มันคล้ายๆคลึงกัน แล้วงวดนี้ผมกับฝันคือเก่าแล้วผมก็มีความมั่นใจคือเก่านะผมบอกตรงว่า ผมปล่อยหวยเนี่ยถ้าผมใจผมบ่ดีตาบ่กระตุกบ่มีถือ ตากระตุกพร้อมฝันก็ดีพร้อม
อืม รอบนี้ตาก็กระตุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วมันจะเหลืออะไร กระตุกมาตั้งแต่นู่นเลยครับตั้งแต่บวงสรวงมาเลยเข้ามาแล้วตลอดแล้ว
อืม เอาคือแล้วครับว่าสัน
งวดที่แล้วนะเขามาเขียนใส่ฝาบ้านผมเนี่ย แกเน้นให้นะครับปกติแกไม่เคยเขียนใส่ฝาบ้านเน้นบอก
ครับ
เขียนใส่บ้านเลขที่19เลยแล้ววันนี้แกแขวนใส่บ้านเลขที่ผมเลยนะ
อื
แต่ 19มันออกไปแล้วแกเอามาเขียนต่อกับบ้านเลขที่นะครับ
ม ครับ
สมมติว่าบ้านป้ายทะเบียนบ้านเลขที่เห็นบอกครับแกเก่ามาเขียนต่อกันยาวจริงนะครับ
ครับ
ผมก็เลยมีความมั่นใจว่า มาแล้วถูกแล้วเลข
ครับ
ผมก็มั่นใจแท้ในสีซื้อรถครับพุ่น100 200ก็ได้เงินนะครับ
ครับ
เอาพอประมาณ เอาตามบุญตามกรรมห้องแหละครับจะไปซื้อหลายค่าได้บ่ถึงมามันเป็นทุกข์
ครับผม
เอาพอประมาณ เผื่อถูกมาก็เป็นบุญของเราได้แค่ไหนเข้าแค่นั้น
ครับ
เด้อ
เอา
แต่นี้ประมาณนี้ตัวครับ
ครับสรุปล่าง67 87 นะครับแล้วก็อย่าลืม97ส่วนบนนะครับตัวแรกที่ปู่ให้951
สรุปล่าง ครับ ครับผม ครับ
บาทนี้ พอตอนที่มาย้ำนั้นเป็น695นะครับแต่ว่าอย่าลืมหันหัว6กับเก่าเด้อไปหมุนเอาเอง
ครับ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะเสียงขาเนาะ
ครับ แล้วแต่พิจารณา
ครับผม
ครับผมครับผม
เอาชัดเจนแล้วครับบาทนี้ยังได้ก็
ครับ
น่าจะเป็นล่ออีกรอบนึงกับสิโค้งสุดท้ายพุ่นละเนาะ หาเถื่อปูมาสึก
ครับเลขเครื่องสุดท้ายผมจะให้แค่เลขธูปนะ
ครับโอ้ยนี่แหละที่เด็ดเลยครับเลขทูบนี่
ผมจะ ครับผมจะให้แค่เลขธูป
อย่าลืม
เพราะงวดที่แล้วจุดได้19
เลขทูบเส้นขานี่กับเขาดีขึ้นกันเด้ครับแห้งมาตรงกับเลขที่ปูไห่นี่แห้งคัก
ครับ งวดก่อนผม จุดธูปได้706นะผมไม่บอกใครผมส่งให้ FC ดูอยู่
ครับ
706ให้ในไลน์นะโชคก็มีอยู่706ใช่ไหม
อยู่ในไร่บ่ครับ
นี่
อืมครับผม
ผมให้นะโชคอยู่
ครับ
706งวดนี้ดอก06นะ
งวดที่มันออก06 เนาะ
งวดเมื่อกี้นี่ผมได้19นะครับเลขธูปครับ
ครับ
วันที่15ผมคือให้เสียเลขธูปอย่างเดียวเด้อ
วันที่15นี่คือจุดขึ้นวันที่15แม่นบ่ครับหรือ
จุดก่อนหวยออก1 วัน
อ๋อโอเคเดี๋ยวสั่นผมก็สิรอเลขธูปเส้นขายอีกรอบนึงเนาะครับเนาะ
ครับแต่ชุดนี้เอาไปหยิบลอตเตอรี่ก่อนครับเอาไปลงทุนก่อนเด้อ
ครับผม ครับผม
ครับก็เสียอะไรดอกนะมิจะได้ขึ้นเสียผมนี่
อ้าว ครับผม <laughs>
โอเคนะ
ครับผมขอบคุณเซียนขาหลายๆครับผม
ครับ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 
ครับสวัสดีครับผม
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ